เป็นตัวไฟเบอร์ออปติกนะครับ Video converter นะครับผมเดินกล้องวงจรปิดระยะไกลนะครับเดินข้ามตำบล บางตัวมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับผมเป็นตัวพอร์ต RS485 นะครับผมความชัดสูงสุดเลยครับผมของเรานี่ครบวงจรแน่นอนครับเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ สวัสดีครับผม PBASUPPLY นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวอุปกรณ์นะครับผมเป็นตัวไฟเบอร์ออปติกนะครับ Video converter นะครับผมใช้สำหรับตัวกล้องวงจรปิดนะครับตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับผมตัวนี้เอาไว้เดินกล้องวงจรปิดระยะไกลนะครับเดินข้ามตำบลเดินข้ามหมู่บ้านนะครับผมเดินภายในหมู่บ้านนะครับเดินใส่ท่อร้อยสาย เดินตามเสาไฟฟ้าตามโครงการหมู่บ้านนะครับเดินตามเทศบาลนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับผมสำหรับกล้องวงจรปิดระยะไกลนะครับบางตัวมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับผมเป็นตัวพอร์ต RS485 นะครับผมสามารถควบคุมตัว speed dome ได้ด้วยนะครับตัว video converter ของเรามีหลากหลายนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมา present ให้ดูกันนะครับในแต่ละตัวครับผมเราก็จะมี 4 แบบด้วยกันนะครับตัว video converter ที่เรามีนะครับผมเราก็จะมีตั้งแต่ตัวกล้องอนาล็อกนะครับผมที่รองรับ TV line นะครับผมมี 1.3 ล้านพิกเซลนะครับผมที่รองรับ 720p หรือ 960p นะครับผมมีตัว 2 ล้านพิกเซลนะครับผมที่รองรับ 1080p นะครับผมแล้วก็มีตัวที่ความชัดสูงสุดเลยครับผมก็คือตัวกล้อง 5 ล้านนะครับผม video converter ของเราที่เป็น HD นะครับผมเราก็จะมีตัวพอร์ต RS485 มาให้นะครับผมเอาไว้ควบคุมกล้อง speed dome นะครับผมในระยะไกลครับสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับตัว video converter ที่เรามีนะครับผมเราก็จะมีตั้งแต่ตัว 1 ช่องนะครับตัว 2 ช่อง ตัว 4 ช่อง ตัว 8 ช่อง ตัว 16 ช่อง และก็ตัว 32 ช่องนะครับผมของเรานี่ครบวงจรแน่นอนครับเยอะที่สุดในประเทศไทยครับสังเกตง่ายๆนะครับตัวอุปกรณ์นะครับผมถ้าตัว 1 ช่องก็จะมีตัวหัว BNC 1 ช่องนะครับตัวนี้ตัวที่ test จะเป็นตัว 2 ช่องนะครับผมหัว BNC 2 ช่องนะครับผมหรือจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 4 ช่องนะครับ ตัวนี้เดินสายไฟเบอร์ออปติกเป็นหัว FC นะครับผมเป็นขันเกลียวเข้านะครับเป็นหัว FC ครับหัวไฟเบอร์ออปติกนะครับหัว FC ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมนี่เป็นสายไฟเบอร์ออปติกนะครับมีขนาดเล็กนะครับผมมีสลิงในตัวนะครับนี่คือหัวไฟเบอร์ออปติกเป็นหัว FC นะครับที่ใช้กับตัว video converter ครับ ข้อจำกัดของตัวอุปกรณ์นะครับที่ลูกค้าถามมาบ่อยนะครับผมตัวนี้ไม่สามารถพ่วงต่อได้นะครับเพราะเป็น single mode นะครับผมตัวนี้จะเน้น 1 คอนะครับผมโดยการใช้ต้นทางกับปลายทางแค่ 1 คู่ต่อสาย 1 เส้นนะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ POC นะครับผม POC ก็คือเดินสัญญาณกล้อง RG6 ไปพร้อมไฟนะครับผมไม่สามารถเดินผ่านสายไฟเบอร์ออปติกได้นะครับผมเพราะฉะนั้นกล้องระบบ POC ตัดทิ้งเลยนะครับตัวนี้จะรองรับกล้องวงจรปิดที่เดินสาย RG6 นะครับผมและแนะนำนะครับผมให้ไปต่อไฟที่ปลายทางนะครับของตัวอุปกรณ์กล้องนะครับผมตัวอุปกรณ์ของเราใช้งานง่ายนะครับผม จะมีต้นทางปลายทางนะครับผมตัวสีเขียวนะครับผมจะเป็นตัวต้นทางนะครับที่ต่อจากตัวเครื่องบันทึกภาพมาหาตัวอุปกรณ์นะครับผมและตัวสีส้มนะครับจะเป็นตัวปลายทางนะครับผมที่ต่อตัว BNC ไปหาตัวกล้องนะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ step การต่อ video converter กันนะครับว่าการใช้งานอุปกรณ์เป็นรูปแบบไหนนะครับตัดภาพมาวิธีการใช้งานนะครับผมตอนนี้เราก็ต่อตัวเครื่องบันทึกภาพผ่านตัว video converter เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ step ดูนะครับตัวอุปกรณ์นะครับผมรองรับกล้องทุกระบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว อนาล็อกนะครับผมตัว AHD นะครับผมตัว HD TVI นะครับผมแล้วก็ตัว HD CVI นะครับเราจะมาทดสอบตัว 2 ล้านพิกเซลนะครับผมตัว 1080p นะครับและก็ตัวกล้องที่เราจะมาทดสอบนะครับผมเป็นตัว Hikvision นะครับที่เป็นระบบ TVI นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวกล้อง Dahua นะครับผมที่เป็นระบบ CVI เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมจากเครื่องบันทึกภาพนะครับผมจะเดินสายสำเร็จ RG58 นะครับผมเดินต่อมาเรื่อยๆนะครับมาเข้าตัว video converter นะครับผมช่องที่ผมจะใช้นะครับผมก็จะเป็นช่องที่ 1 กับช่องที่ 3 นะครับผมจะเรียงแถวกันนะครับผมเดินสายสำเร็จมานะครับเข้าตัว video converter นะครับผมตัวนี้เป็นตัวส่งนะครับจะเป็นไฟสีเขียวนะครับสังเกตดีๆนะครับเป็นไฟสีเขียวนะครับผมต่อมานะครับผมเราก็จะเดินตัวสายไฟเบอร์ออปติกนะครับผมเส้นเล็กๆตัวนี้มีสลิงนะครับผมเดินง่ายครับ เดินไล่ไปผมลืมบอกนะครับตัวนี้เป็นสาย1คอ500 เมตรนะครับผมตัวนี้รองรับได้ถึง25 กิโลนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าจะเดินสายยาวก็ไป splice สายได้นะครับผมตัวสายรองรับสูงสุด25 กิโลครับต่อมาเดินสายไฟเบอร์500 เมตรนะครับเป็นตัวนี้นะครับผม มาต่อเข้านะครับที่ตัวรับนะครับตัวนี้นะครับสังเกตนะครับไฟจะเป็นสีส้มนะครับต่อเข้าหาตัวกล้องนะครับผมและผมก็จะเดินสาย RG58 นะครับผมมาต่อเข้าที่ตัวกล้องนะครับ2ตัวนี้นะครับผมระยะ500 เมตรนะครับอันนี้ภาพออกปกตินะครับผมด้านบนจะเป็นของ Hikvision นะครับด้านล่างจะเป็นของ CVI นะครับผม CVI ตัวนี้รุ่นตัวนี้เป็น ColorVu นะครับภาพสี24 ชั่วโมงนะครับผมภาพออกมาปกตินะครับภาพชัดเจนครับใสแจ๋วครับผมภาพเหมือนต้นฉบับนะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าภาพจะสีผิดสีเพี้ยนไปนะครับถ้าเป็นสาย RG6 นะครับผมจะให้ระยะ300 เมตรแต่ถ้าเป็น balun โดยใช้สายแลนผมจะให้ระยะสูงสุดแค่100 เมตรนะครับผมเพราะ original ของตัวอุปกรณ์นะครับผม support กับตัวสาย RG6 ดีที่สุดครับหรือถ้าลูกค้ามีหน้างานที่แตกต่างก็เข้ามาถามเราได้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าภาพจะไม่ชัดตัวนี้ภาพชัดเหมือนต้นฉบับแน่นอนนะครับผมเรา OEM มาจากโรงงานโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจกับเราได้นะครับว่าซื้อ video converter ของเรานะครับลูกค้าจะได้ตัวอุปกรณ์และบริการดีที่สุดนะครับผมหน้างานไหนไม่เข้าใจลูกค้า inbox เข้ามาได้เลยครับผมจะทวนให้นะครับผมอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรามีนะครับเราจะมีตั้งแต่อนาล็อกนะครับผมมีตัว 1.3 ล้านพิกเซลนะครับผมมีตัว 2 ล้านพิกเซลแล้วก็มีตัว 5 ล้านพิกเซลที่ให้ลูกค้าเลือกใช้งานนะครับผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับและเราก็จะมีตั้งแต่1 Channel นะครับผมมี2 Channel มี4 Channel มี8 Channel มี16 Channel แล้วก็มีมากที่สุดด้วยครับ 32 Channel ครับ การเลือกซื้อสินค้าเลือกซื้อให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้ามากที่สุดนะครับ เรามีสินค้ามากมายนะครับผมที่ให้ลูกค้าเลือกดูเลือกใช้งานได้นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกดูสินค้าได้ทั้งหมดนะครับผมจาก www.pbasupply.net นะครับผม www.pbastore.net นะครับผม inbox เข้ามาถามเป็นข้อความได้นะครับ หรือจะแอดไลน์จากโพสต์นี้ได้เลยครับ เราจะเป็นคนแก้ไขปัญหาแก้โจทย์ให้กับลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าโปรดไว้วางใจเรานะครับผม PBA Supply นะครับผม สวัสดีครับ